Hi คุณสิงห์แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 85 ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิด 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ที่มีคนคุยดู in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว และก็ชาวสิงห์ที่โสดนะคะ ในช่วงลูปครึ่งหลังของพฤศจิกา 64 ว่า พลังงานของคุณจะเป็นไงบ้างนะ สำหรับชาวสิงห์นะคะที่อยากเช็คพลังงานเพื่อจะ รับ ปีใหม่นี้ให้ปังปังปังนะคะ ในพลังงานของคนรอบข้างของคุณนะ แม่มดบอกพลังงานของเจ้านาย ลูกน้อง รุ่นพี่ หัวหน้า บริวารนะคะ เจ้าหนี้ ลูกหนี้ก็ได้ แฟน คนคุย คนที่เล็งๆไว้นะคะ ลูกค้าได้หมดนะ แม่มดบอกพลังงานจากรูปเท่านั้นนะคะ คุณสิงห์ไม่ต้องบอกอะไรแม่เลยนะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดนะคะ ในเพจโมซาร่าสัก 4-5 รีวิว จากเกือบ 400 รีวิว คุณจะอยากปรึกษาและเช็คพลังงานกับแม่มดซาร่ารับปีใหม่นะคะ inbox มาในเพจโมซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ Knight King of Cups King of Cups นะคะ โอ้ พลังงานคุณสิงห์น่าจะดีลกับคนที่ ค่อนข้างจะมีวาทศิลป์บริหารเสน่ห์แล้วก็อาจจะเป็นคนปากหวานเลยก็ได้ หรืออีกในยะหนึ่งก็จะเป็นพลังงานของคนที่เขาพูดย้อนแย้งกับการกระทำก็ได้นะคะ ก้าวไม้เท้า คุณสิงห์ค่อนข้างระวังตัวกับคนคนนี้ อาจจะรู้แล้วแหละว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ อาจจะทันเขาละ ทันเกมเขาละ ห้าดาบ มีการเท มีการบล็อกก็ได้นะคะ โป๊เทบล็อกก็ได้นะคะสำหรับชาวสิงห์โดนเทก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า อาจจะมีใครบางคน มาจากงานนำพามา จะเป็นมือที่สามที่มาจากงาน หรือคุณสิงห์รู้จักคนนี้จากงานก็ได้นะคะ The Moon เป็นพลังงานของอะไรที่ คุณสิงห์ทรงพลังงานควรจะต้องโป๊ะเป็นหลักใหญ่เลยนะคะ เช่นว่า ไปรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังต้องร่วมงานกันอยู่ นะคะ สามดาบนี่ไง แซดไหมล่ะ ค่อนข้างจะแซดพอสมควรนะคะ หรือเขาทำให้คุณแซดคุณทำให้เขาแซดนะคะ ในทางกลับกันก็ คุณสิงห์อาจจะไปรู้ว่าเขาเนี่ย แอบไปบริหารเสน่ห์กับคนใหม่ๆที่มาจากงานก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเหตุให้เงียบ หายกัน เงียบกันไปนะคะ นี่ไง 7ถ้วย มีใครบางคนมีช้อยส์ใหม่ๆ มีใครบางคน ยังไม่ได้ปักหมุดปักธง ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังไม่มีความชัดเจนนะคะ Judgment อาจจะมีคนแบบนี้มา คนที่มีพลังงานแบบนี้กลับมา ต้องใช้คำนี้นะคะ Judgment แต่ก็ยังเป็นพลังงานของรักซ้อนอยู่ดี 3ไม้เท้านะคะ คุณสิงห์จะไหวไหมกับพลังงานแบบนี้นะ ขอบคุณสำหรับ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณสำหรับ 10,000 คนที่ติดตามในเพจ และขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆใน EP ที่ผ่านมาแม่มดได้รีวิวดีนะคะ ขอบคุณมากเลย 6ไม้เท้า มันเหมือนเขาก็คุยกับคุณสิงห์ด้วย แล้วเขาก็คุยกับอีกคนหนึ่งด้วยอะนะ แล้วก็ดูว่าจะยังไม่มีความชัดเจน Queen of Cups แต่คุณสิงห์อาจจะเป็นคนที่ลงทุนไปเยอะในแง่ของใจอะแต่ดูเหมือนว่าจะขาดทุนนิดนึง เนื่องจากว่าเขาก็ไม่ได้ลงทุนกับเราเท่าที่เราลงทุนกับเขาในแง่ของความรู้สึกนะคะ King of Staff คุณกับเขาเจอกันในงาน นะคะ หรือมือที่3เข้ามาจากงานนำพามา แล้วทำให้ เกิดมีปากเสียงหรือว่ามีความ เงียบมีความห่าง เพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยไปบริหารเสน่ห์กับคนใหม่ๆนะคะ ทีนี้คุณสิงห์ก็มีเหตุให้ได้ต้องรู้เรื่องนี้แล้วอ่ะนะ ก็เลยทำให้คุณสิงห์อ่ะ ค่อนข้างที่จะเฮิร์ตพอสมควรนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อีกว่าเป็นยังไงบ้างนะ Romantic Feeling ขายฝันพอสมควรนั่นที่แม่มดบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนมีวาทศิลป์ดี หรือว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างจะบริหารเสน่ห์ได้เก่งนะคะ Attraction มาเร็วเคลมเร็วไปเร็วเลยแหละนะ แล้วก็เป็นลักษณะของ หวานหยาดเยิ้มก็ได้นะคะ ให้ระวังไว้ Retreat ถ้าใคร ที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ให้ระวังคนแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยออกนอกลู่นอกทางได้ด้วย หรือคนของคุณสิงห์นั่นแหละ ที่ไปออกนอกลู่นอกทางกับคนที่มีพลังงานแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาล่ะทีนี้ทั้งชาวสองและชาวสิงห์นะคะ อยากรู้ว่าสรุปแล้วอะไรยังไงระหว่างคุณกับเขากันแน่ เขาจะตัดสินใจยังไง เขาจะกลับมาไหมนะ แม่มดบอกพลังงานด้านดาวด้วยนะจากรูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นเลย แล้วไม่ต้องเล่าอะไรเลยนะคะ อ่านรีวิวแม่มดดูก่อนแล้วค่อยจองคิวมาในเพจแม่มดซาร่า inbox มาหรือ ID ไลน์ด้านบนนะถามครูบาอาจารย์สำหรับนี้ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆเลยนะคะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีสิงห์นะ มีใครบางคนมีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวแล้วแล้วมาบริหารเสน่ห์แต่คุณกับเขาเจอกันด้วยงาน หรือคนของคุณไปเจอใครบางคนแล้วเขาบริหารเสน่ห์ใส่ ซึ่งทำให้คุณสิงห์หงุดหงิด เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆมีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ ที่มีคนคุยนะ ทีนี้แม่มดจะเปิดพลังงานของชาวสิงห์โสดนะคะ ชาวสิงห์โสดผู้ที่เกิด 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหา ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ที่โสดนะคะ ชาวสิงห์โสดที่อยากรู้พลังงานด้าน ของคนรอบๆตัวนะคะ เพื่อจะปรับพลังงานให้ปังในปีใหม่นี้นะคะ เช็คพลังงานนะ เจ้านาย พลังงานเจ้าหนี้ พลังงานลูกน้อง พลังงานเพื่อนร่วมงาน พลังงาน คนที่จะคุย คนที่กลับมานะคะ ได้หมดนะ แม่มดบอกพลังงานด้านดาวจากรูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นเลย แล้วก็ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลยนะ ไปอ่านรีวิวมาก่อนแล้วค่อยรีวิว เอ้ยแล้วค่อย inbox มาในเพจแม่มดซาร่าจองคิวมานะคะ หรือ ID ไลน์ด้านบนนะ พลังงานของคุณสิงห์ที่โสดคือ 5 เหรียญ มีการ ห่างด้วยงาน ห่างด้วยระยะทางรักทางไกล หรือห่างด้วยความรู้สึกของใครบางคนนะคะ สี่ไม้เท้า อาจจะมีคนที่เคยมีครอบครัวหรือมีครอบครัวเข้ามาในชีวิตแล้วคุณกับเขาเนี่ยห่างกัน เพราะว่ามันความไม่ชัดเจน นี่ไง8 ดาบเห็นไหม คุณสิงห์มี8 ดาบแน่นอน มันไปต่อไม่ได้ เพราะความไม่ชัดเจนของคนคนนี้นะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงนะก่อนมาก่อนหน้านี้เลยทำให้โสด เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่โสดนะคะ8 ไม้เท้าอาจจะมีการบล็อกโป๊ะบล็อก เพราะว่าคุณมี8 ไม้เท้า แล้วก็มี9 ไม้เท้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่สอดคล้องกันในแง่ของการบล็อก ในแง่ของการโป๊แตก ในแง่ของการไปต่อไม่ไหวนะ Queen of Wands คุณกับเขาอาจจะเจอกันด้วยงานนะคะ แต่ก็อย่างเนี้ยมีหนึ่งไม้เท้าไหมเจอกันด้วยงาน งานนำพามา การเดินนำพามานะคะ หน้าที่อะไรบางอย่างนำพามาเจอกันนะคะ King of Wands งานนะคะ หรือการเรียนก็ได้นะ อ่ะแม่มดจะขยายพลังงานต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสด ก็เป็นอันรู้กันว่าคุณกับเขาอาจจะห่างกันด้วยความรู้สึกหรือด้วยการติดต่อหรือด้วยอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่างานอาจจะต้องเจอกันอยู่นะคะ หรือ คุยแค่เรื่องงานเรื่องส่วนตัวไม่คุยนะคะ Queen of Pentacles ดูแล้วเลิศชัดๆพอสมควรนะ ชาวสิงห์หัวใจสิงห์นะคะ Queen of Pentacles แสดงว่าคุณสิงห์ก็ดูเขาแต่ก็ยังแบบไม่ได้เปิดใจ เพราะว่า เขาทำให้คุณสิงห์ ผิดหวังในตัวเขามาครั้งหนึ่งแล้วนะคะแปดไม้เท้ามาอีกแล้วนะ มีการบล็อกมีการไม่คุยกันแน่นอนนะคะแปดไม้เท้าเหมือนกันเห็นไหมในคนโสดนะคะ ก็พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะคะ ก็เป็นเรื่องปกติเลยนะ พลังงานนะคะ10ไม้เท้าย้ำเข้าไปอีกนะ งานเท่านั้นแต่เรื่องส่วนตัวอาจจะไม่คุยแล้วนะคะ คุณมี9ไม้เท้ามี8ไม้เท้า มี10ไม้เท้ามี8ไม้เท้านะ เน้นงานนะคะ เน้นเงินเน้นรวยเป็นหลักใหญ่ใจความ แต่เรื่องความสัมพันธ์ดูจะไม่ชัดเจนนะ ในคุณสิงห์ที่โสดนะคะ เอาล่ะ ขอบคุณ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 10,000 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณรีวิวดีๆใน EP ที่ผ่านมานะคะ ที่เขียนให้แม่มดดีมากๆเลยนะ ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะคะ Heart to Heart Conversation อาจจะต้องมีการเปิดอกคุยกันในแง่ของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ หรือในแง่ของ อะไรยังไงต่อไปนะคะ Retreat นี่ไงคุณได้ retreat เหมือนกันนี่ไง เช่น ถ้าคุณสิงห์เป็นแฟนกับเขามาก่อนหน้านี้แล้วเขาแอบไปบริหารเสน่ห์อาจจะต้องมีการกลับมา retreat คุยเจรจาอะไรบางอย่าง soulmate ถ้าเขากลับมาแล้วหาจุดลงตัวกันได้ เขากับคุณอาจจะได้กลับมาคบกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นไปได้ในหลาย ๆ พลังงานนะ เอาล่ะสำหรับชาวสิงห์นะและชาวส่องอยากรู้ว่าสรุปอะไรยังไงระหว่างคุณกับเขากันแน่ เขาจะตัดสินใจยังไง เขาจะกลับมาไหม ด้าน dark ใน dark เขามีเจตนาอะไรกับคุณนะคะ แม่มดบอกพลังงานทั้งหมดจากรูปเท่านั้นไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลย ไปอ่านรีวิวก่อน ซึ่งรีวิวได้จากไพ่สำรับนี้แหละ ให้ครูบาอาจารย์แม่แล้วค่อยจองคิวมาในเพจ หรือ ID Line ด้านบนนะคะ มีการมาของใครบางคนจริง ๆ แต่ซ้อน พูดงี้นะครูบาอาจารย์บอกงี้ พลังงานก็ยังไม่ขัดแย้งกันอยู่ดี ซ้อน ซ้อนนะคะ ห่างเพราะอะไร เพราะซ้อนนะคะ เอาล่ะ ยังไงเราเจอกันใน EP หน้าแล้วกันนะ ชาวสิงห์ก็ขอให้ ข้ามผ่านพ้น บททดสอบของชีวิตตรงนี้ไปให้ได้แล้วกันนะคะ See you นะ ชาวสิงห์บรุย